ส่วนคดี Forex 3D นะคะคุณผู้ชมวันนี้มีความคืบหน้านะคะเพราะว่าล่าสุดนะคะนักแสดงสาวพิ้งกี้ สาวิกาชัยเดชค่ะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วนะคะโดยศาลตีราคาประกัน5ล้านบาทค่ะก็ถือเป็นระยะเวลากว่า3เดือนนะคะที่เธอถูกจองจำนะคะ ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมศาลได้ปล่อยตัวชั่วคราวคุณสาวิกาแล้วหลังจากที่ทนายความได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาขอปล่อยตัวคุณพิ้งกี้ สาวิกาชัยเดชซึ่งเป็นจำเลยที่7ในชั้นพิจารณาคดีทนายความยื่นคำร้องเสนอหลักทรัพย์แคชเชียร์เช็ค5ล้านบาทให้ศาลพิจารณาศาลอาญาพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยที่7ตีราคาประกัน5ล้านบาทพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรถ้าหากเปลี่ยนที่อยู่ก็ให้แจ้งต่อศาลภายใน7วันแล้วก็ให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือนนะคะจนกว่าจะมีเหตุเปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้แจ้งให้ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทราบด้วยนะคะขณะที่เรื่องคดีวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมค่ะเพราะว่าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะคุณขุนณรงค์ประเทศรัฐหรือว่าคุณกระทิงนะคะไปพร้อมกับทนายความส่วนตัวไปให้ปากคำในฐานะพยานนะคะอันนี้เป็นพยานนะคะคุณผู้ชมกับทางพนักงานสอบสวนคดีพิเศษหลังจากที่คุณกระทิงขุนณรงค์เนี่ยนะคะถูกเพจผู้เสียหายจาก Forex 3D บอกว่าเป็นแม่ทีม Forex 3D มีลูกทีมเป็นศิลปินดาราก็คือคุณบอลกำมันคุณโตศักดิ์สิทธิ์ต่อมาเนี่ยทางเลขาธิการเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมคุณปิยณัฐสุขยังนะคะก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษขอให้ DSI เรียกกระทิงมาสอบสวนพอกระทิงเดินทางมาถึง DSI นะคะก็บอกสั้นๆกับสื่อนะคะว่าเดี๋ยวขอพบพนักงานสอบสวนก่อนจากนั้นก็เดินเข้าห้องกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบไปค่ะ
จริงๆก่อนหน้านี้ที่เราเลื่อนมาคือเพราะว่าติดคิวละครถูกไหม
ใช่ครับทิ้งถ่ายละครครับ
เออวันนี้คือตั้งใจอยากจะเคลียร์ตัวเองให้จบให้มันสบายใจที่สุดได้ทำงานต่อหรือยังไงครับลูก
ครับก็วันนี้ทิ้งก็ตั้งใจมาคุยให้จบจะได้ทำงานต่อนู่นนี่จะได้จบไป
อืม
ครับ
ในส่วนของผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบตัวเป็นยังไงบ้างที่แบบว่า
ครับ
มีทั้งชื่อทั้งแฟนเราหรือว่าทั้ง เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เพื่อนก็ให้กำลังใจครับ
เออ ตอนนี้คือเรียกว่าสบายใจขึ้นไหมพอได้คุยกับเจ้าหน้าที่
ครับ ครับสบายใจขึ้นครับ
เออ
ครับ
ยังต้องคุยกันต่อเนาะ
ครับแต่ก็ยังไม่จบครับยังต้องคุยต่ออีกหน่อยครับ
มีความกังวลอะไรอีกไหมครับลูกตอนนี้
เออก็ไม่มีครับ
เออ
ครับ
มีเจ้าหน้าที่ขอหลักฐานหรือเอกสารอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
อืมยังครับ
อืม
ครับเพราะว่าผมก็มายื่นให้
อยากให้ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของเรานิดหนึ่งครับเรื่อง
อืม
ครับ
ของอะไรต่างๆเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับก็ผมก็ยืนยันครับว่าผมไม่รู้เกี่ยวเห็นกับที่เขาทำด้วย
แต่ว่าทาง DSI เองก็บอกนะคะว่าคงต้องรอรวบรวมพยานหลักฐานจากการสอบปากคำพยานแต่ละปากก่อนรวมถึงเส้นทางการเงินต่างๆเพื่อยืนยันความผิดด้วยนะคะว่าตกลงแล้วมันยาวไปได้ขนาดไหนนะคะมีหลักฐานมากขนาดไหนนะคะทั้งเรื่องการเข้ามาร่วมลงทุนมูลค่าการลงทุนหรือว่าการชวนให้คนอื่นเข้ามาร่วมลงทุนด้วยนะคะก็เดี๋ยวขอให้เวลาเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะตรวจสอบหน่อยนะคะอันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะเป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะสำหรับการ เตรียมตัวที่จะปล่อยตัวชั่วคราวคุณพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชนะคะซึ่งเป็นจำเลยที่ 7 ในชั้นพิจารณาคดีนะคะคุณผู้ชม วันนี้นักข่าวไปยืนรอนะคะถือว่า นี่เป็นสิ่งที่ตอนแรกก็ไม่คาดคิดกันเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆทนายความเนี่ยพยายามที่จะยื่นขอประกันมาแล้วหลายครั้งอยู่นะคะแต่ครั้งนี้ยื่นหลักทรัพย์ไป 5 ล้านบาทนะคะ ก็ถือว่าได้เป็นอิสระชั่วคราวในช่วงเวลานี้นะคะก่อนที่คดีมันจะคืบไปนะคะแล้วก็มีการนัดสืบพยานโจทก์ครั้งแรกเนี่ยวันที่ 10 สิงหาคมนะคะก็เดี๋ยวรอดูมีคนถามเหมือนกันว่าแล้วกรณีของคุณใบเตยกับดีเจแมนล่ะคือเมื่อวานนี้เนี่ยที่ศาลตรวจพยานหลักฐานนะคะแล้วก็ได้เชิญบรรดาผู้ต้องหาเนี่ยไปเนี่ยคือมีล็อต 1 กับล็อต 2 เท่านั้นนะคะล็อต 3เนี่ยคือ
ครับ
16 คนมีดีเจแมนกับใบเตยด้วยเนี่ยทาง
อืม
DSI บอกว่าเดี๋ยวคงจะส่งฟ้องในช่วงต้นปีหน้านะคะก็เดี๋ยวรอความคืบหน้าของคดีเพราะว่าตัวของคนที่เป็นผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยทั้งหลายเนี่ยนะผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยมีหลายล็อตจริงๆนะคะ
ครับ ครับ อืม